พ่อกับสาวทำไมเดี๋ยว สวัสดีค่ะ มาพ้อกับสาวมดอีกแล้วพี่น้อง ในช่อง YouTube Modtanoy Channel ค่ะ มื้อนี้สาวมดสิพามาเอาหน่อไม้จ้า นี่จ้ะหน่อใหญ่ๆพี่น้อง สาวมดสิขุดเด้อ โอ้ย พี่อ่อนหน่อไม้พี่น้อง ออกมานามื้อนี้ มานาก็เลยมาเอาหน่อไม้ หน่อไม้เฮาปลูกเองเนาะ คันเฮาบ่เอา คนก็สิเอา นี่จ้ะพี่น้อง เป็นตาสิอ่อนเด้ หน่อไม้หน่อใหญ่ๆ นี่จ้า หน่อไม้พี่น้อง คันเฮาบ่เอา เพิ่นก็มาลักเอาของเฮาคือเก่า นี่ก็อีกหน่อหนึ่งเด้อจ้า อันนี้เฮาต้องขุดลองเบิ่งก่อน ปะเถอะมันอยู่ลึกพี่น้อง หน่อไม้เฮาปลูกเอาเด้อนี่ อยู่นาเฮา มันเป็นหน่อนางมันซะบ่ มันพอไปพูด มันเป็นหน่อนางมัน
ขุดทางข้าง
โอ้โห
ขุดไกลโพด
อุ้ย
เออ ขาว ว้าย สวย
ขาวอากลากพุ้นน่ะ
ขุดเฉียงมาทางนี้ อันนั้นตัวงัดขึ้น เออ
มัน โอ้ย เสียงนะพี่น้อง สองหน่อเลยเด้อจ้า ว้าย นี่ใหญ่จ้า
ปาดเอาเลยตัวนี้
โอ้ย รอด มันใหญ่มาก ใหญ่อีหลีแล้วจ้า โอ้ย ฮ้อน เหงื่อกระแตกจ้า
สามแล้วจ้ะพี่น้อง
มาเบิ่งทางนี้อีก
นี่เด้ จ้า เด้หน่อหนึ่ง
ฮ้อนเห็นอยู่เลยแบบ นี่ก็แม่นอันนี้ก็หน่อใหญ่เด้อจ้า เราต้องขุดเอาให้มันลงลึกจักหน่อยเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันจังได้ส่วนอัน มันสิเป็น มันติดก่อเด้อพี่น้องเด้อ
บ่แม่นกระปาดขึ้นเทิงเอา
โอ้ยหน่อนี้นะ
ฟังเสียงปาดหน่อไม้
ต้องเสียงด้วยจ้า ว้าย ตอนนี้หัน
ไปโซ่ดู
เงาเดียวได้นี่จ้าพี่น้อง ได้หลายคักเด้อไปเข้าเบิ่งทางนี้เดี๋ยวเคลียร์เบิ่งอีกกันเด้อจ้าประธานมีนอ ทางกระถมไปคือเก่านะ
ก็ได้น้อยหลายเขาก็บ่เอาเด้อพี่น้อง
จ้าอย่ามาพี่จ้า โค้งไปเบิ่งเรื่อยๆ ว้ายสามารถเจออีกแล้ว นี่จ้า
พี่น้ำดิดเลยเด้อ
ว้าย
ขาวๆเลยพี่น้อง
อุ้ย เลิศเด้อ หาหน่อไม้นำกันจ้า ว้าย
โชว์ผลงานเด้อ
นี่ค่ะผลงานที่เฮาได้พี่น้อง จัก
ก่อเดียวเด้อเนี่ย
หกหน่อจ้าพี่น้อง กดติดตามกด Subscribe กดเป็นกำลังใจให้สาวมดในเด้อจ้า นี่เด้อกกเดียว
กกน้อยๆหนึ่งเด้อเนาะ
เฮา กกน้อยๆนึงพี่น้อง แถมมาเบิ่งข้างพี่จ้า สาวมดหาก่อนอ๋อ
เอาไม้สางไผ่ก่อนน้อยๆเด้อพี่น้อง
เฮากับมาต้นไม้จ้าเฮามาพ้อหน่อมาอีกแล้ว โอ้ยมันมาจากเหงามัน ว้าย นี่จ้า นี่จ้าหน่อไม้สองต้นเขาได้หลายเลยเด้อจ้า มีแต่หน่อใหญ่ๆพี่น้อง เป็นตาซี่อ่อนคักเด้อ หน่อไม้เฮาปลูกไว้กินเองเนาะพี่น้องเนาะคันเฮาบ่เอาไปกินคนอื่นก็มาเอาไปกินคือเก่า เฮาก็ต้องหาดีที่สุดจ้า ไปต้นอื่นเอา โอ้ยเบิ่งหน่อไม้ซอยข่อยหน่อยจ้า มันหลุดยาวกว่าโตข่อยพุทธนี่หันพี่น้องอ้าวคุย
น้องมดเจอหน่อไม้ยาก
หน่อไม้ยักษ์ พี่น้องเอ้ย มีหางมีทั้งหมดเด้อจ้า
โอ้ยังเหลืออีกตั้ง3-4หน่อ
โอ้ หน่อไม้ยากอีหลีเด้อ อันนี้หน่อไม้เขาปลูกเองเด้อจ้าพี่น้อง
ถ้าอยากให้มันออกหลายเด้อพี่น้องสูตรง่ายๆพวกเศษใบไม้เศษหยังเราเอามาถมใส่เลยแล้วรดน้ำให้ชุ่มๆ เราต้องตัดจำๆเด้อพี่น้องมันจั่งขึ้น
มันจังขืนอีกพี่น้องเขาตัดจำๆเลยจ้า
ได้กินเบิดปีหน่อไม้อันนี้
ว้ายหน่อไม้คือใบพายเรือนี่หันพี่น้อง พระ โอ้อีกหน่อนึงนี่จ้าพี่น้อง ป๊าด เอาคุย
เอาเทิงก็ได้
ว้าวหุย หน่อไม้เด้อนี่จ้าว่ามันไม้ไผ่จ้า เสียอ่อนหน่อไม้คักพี่น้อง อุ้ยมีดก็ยังสู่มือเด้อจ้า
บ่ได้มันสิขาดเทิง สู้ๆสิขาดแล้ว
อ๋อ อุ้ย อ๋อพาขอล่ม พี่น้องหน่อไม้ที่พาขอล่ม แล้วนี่ก็หน่อไม้เด้อจ้า ว้ายอ๋อ ให้สามหมดออกไปก่อนเด้อจ้า
นี่นอนี่นอนี่นะ
อุ้ยนี่ก็หน่อหนึ่งจ้า โอ้ยให้สาวมดออกไปก็เด้อ สาวมดหาทางออกบ่เจอจ้า โอ้ย
อันน้อยๆเขายังบ่เอาเด้อพี่น้อง <coughs> อันนี้เขาสิเฮ็ดเอาไปเฮ็ดหน่อไม้หยังดีฮึ
ประเภทหน่อไม้ขวดหน่อไม้ส้มได้เบิดจ้าเอาไปแกงก็ได้พี่น้อง จะเบิ่งหน่อไม้เด้อจ้า จ้าหน่อไม้ได้หลายเด้อพี่น้อง พุ่นน่ะ ว้าวหุ้ยนางลงนี่สูงกว่าหัวข่อยอีกเด้อจ้า กดไลค์กดแชร์ให้สาวมดในเด้อจ้าพุ่นน่ะ กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อแล้วก็กดเป็นกำลังใจให้สาวมดแน่นอนสาวมดก็เฮ็ดคลิปต่อไปเรื่อยๆนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เฮาก็จากกันนะเนาะใหม่นะก่อนจากกันก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้สาวมดในเด้อจ้า ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย